ถ้าอยากเจอกับแน็คชาลีนะครับ ขอเสียงดังๆปรบมือต้อนรับเขาหน่อยแล้ว
เออขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะวู้
เฮ้ยเฮ้ยวู้วู้จ้ะ เอาละครับ
ว้า ว ขึ้นมาข้างหน้าเหมือนเราด้วย
ขอไมค์ตัวหนึ่งด้วยฮะขอไมค์ตัวหนึ่งด้วยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมีเสียงแค่นี้เหรอมีเสียงแค่นี้เหรอ
ขอเสียงอีกนิดนึง
มีเสียงแค่นี้เหรอ <laughs> เออนะครับ ไม่เสียงไม่ดังขอเสียงกรี๊ดอีกทีหนึ่ง
เสียงดังกันจริงๆค่ะ
เมื่อกี้ฮะแน็คชาลีมาถึงเฮ้ยเบาๆหน่อยเฮ้ยอายอายอาย <laughs> สวัสดีครับแน็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับผมมานานหรือยังครับ
เพิ่งถึงเลยฮะ
เพิ่งถึงนะครับโอเคครับอ่ะอยากให้แน็คชาลีเนี่ยทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ก็สวัสดีทุกคนที่นี่ครับผม
สวัสดีทุกคนที่นี่ยังไงยังจะไม่ส่งเสียงกรี๊ดอีกเขาสวัสดีส่งเสียงกรี๊ดเขาหน่อย
โอ้เดี๋ยวเขาก็กลับแล้วค่ะดังๆหน่อย
อ่านะครับเฮ้ย มีมีอะไรอย่าทำอะไรเรานะเราไม่สู้คนนะ <laughs>
<laughs> พี่บอลทำไมทำอย่างนี้คะ
นะครับโอเคครับนะครับวันนี้นะครับบูธของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายโหนี้ใส่เสื้ออวดดี
โอ้
นะนะฮะโอเควันนี้เนี่ยนะครับมีบูธอะไรเยอะแยะมากมายพี่ๆครับเดี๋ยวผมจะต้องพาแน็คชาลีลงไปดูบูธใช่ไหมครับ ครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปดูบูธกันแต่อนุญาตตอนนี้นะขอถามก่อน
ต้องค่ะ
แน็คชาลีได้ติดตามข่าวมั้งไหมครับ
ข่าวเรื่อง
น้ำท่วม
น้ำท่วมติดตามครับผม
ติดตามนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าวิกฤตมากๆนะครับแน็กมีอะไรอยากจะบอกคนไทยที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ไหมครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนเนี่ยแบบโชคดีแล้วก็แบบ อย่าไปเครียดมากอะไรเงี้ยผมว่าแบบคือแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันมากกว่า
ช่วยเหลือกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแน็กชาลีก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับในการเดินนะครับเพื่อที่จะขอรับบริจาคนะครับ
ใช่
นะครับอ๋อเดี๋ยวเราบริจาคที่บูธเลยนะค่รับอ่ะเชิญชวนทุกคนที่อยู่ในที่นี้หน่อยในการบริจาคในงานครั้งนี้เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
ใช ค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะฮะ คนไทยแบบช่วยกัน เราให้แบบว่าไปบริจาคเท่าที่แบบว่าเราสามารถทำได้กันก็แบบช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องกันเป็นสิ่งที่ดีครับผมก็อยากให้ช่วยเหลือกันครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
จะลงกันเลยคะพี่บอลลงกันเลยไหมคะ
ลงกันเลยไหมครับแน็กหายเหนื่อยหรือยังครับ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้แน็กก็รอรอถ่ายละครปีหน้าครับ
รอถ่ายละครปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ติดตามผลงานของแน็กด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มีเสียงกรี๊ดจากทางด้านหลังด้วยค่ะ ดังมาก
อีกนิดนึงอีกนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราลงไปทางด้านล่างกันดีกว่านะครับเพื่อไปเยี่ยมชมบูธเมื่อสักครู่นี้บอลพาไปแล้วแต่ว่ายังไม่ตื่นเต้นมากพออ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญนะขอเชิญแน็กทางด้านล่างลงไงดีครับจะลงแบบตอนที่ขึ้นมาหรือว่า
บอลก็ขอลงข้างหลังแล้วกันนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ